โอ้ย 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 ไปแล้ว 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 แม่หมดอ่ะ เออ โอ้ย คัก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  เออ เออ พุ้นอ่ะ แล่นได้พุ้น แล่นได้พุ้นอ่ะ เอ้า โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว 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 โอ้ย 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 เร็วๆ โอ้ย ไป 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 ลงไป ไปตอนนั้น ลงจับไปไปเด้อ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวจับปลาแล้วไป น้ำออกให้เขาแก่แล้วพี่น้อง น้ำหม่องนี้มันน้ำเป่งบ่ได้ สูบออก จะน้อยลงจับปลาตะบัด หม่องนี้มันเปื่อยเด้อพี่น้อง เขาดินเอาออกไหม มันตาย สามแล้วก็คือเก่า น้ำ อีหยัง อีหยังพาปลาเขา ช้าง เอาขว้างหยังเหรอ โอ้ ขว้างหยัง ขว้างหยัง ขว้างหยัง
ช้างยังวะ
เหนือมาเด้อพี่น้อง มาเด้อ นี่ นี่ ตัดฟัด เอ้า ขว้างอีหยังอีหลีวะ <laughs> โอ้ คือไปจั่งซั่น มันไปขึ้นไสล่ะ มันไปขึ้นไส รอเก็บปลาเด้อพี่น้อง รอเก็บปลา จักหน่อยก็บกแล้ว จักหน่อยก็บกแล้ว มันขว้างหยังอีหลีวะ ฮะ โอ้ ควาย <laughs> โอ้ย ปลา มันก็คือเรื่องให้เนาะ มันขว้างช้างมาลมเอิดเติดด้วย ด่างเด้อพี่น้อง ได้พอสองตัวบ่ท่า มีบ่เนาะ มีบ่ โอ้ แม่ยังแม่ถืกหลายติ
ต้องขาด
ต้องขาด เอ้ย มันจะออกบ่หันแล้วเนาะ
ไม่หยิบไม่
เอามา มา เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พยายามตรงกับหน้าแล้วมื้อนี้ ขนาดอยู่ทั้งโคกแท้จะมีอันนี้ ใส่เบิ่ง โอ้ ลุ่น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 หลายปะเนาะ
ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อย เอ้ย ใส่เบิ่ง น้อยตับใดวะ เอ้า ปลาโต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  โอ้ เป็นน้อยแล้วปะเนาะ หลายปะเนาะ
มันบักหอย
<laughs> ที่ จักแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เออ ใส่ ใส่ เออ รวมมิตร
มีแต่บักหอยรวมมิตร
รวมมิตรเด้อพี่น้องเด้อ
บักหอย
รวมมิตรปลาก็มี ดี นี่ นี่ปลาอยู่ปิ้งหนึ่ง ปลาปิ้งหนึ่ง โอ้ แน่นอนบ่เนี่ย แน่นอนบ่ เจ้าว่าท่อไอเสียรถหยังนี่พี่น้อง ท่อไอเสียรถหยังนี่เบิ่งดูเนี่ย แน่นอนเด้อ แน่นอน เออน่ะ โอ้ ดังม่วนเด้อ อยู่ใกล้ๆ ตุ๊บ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 เนี่ย เออ แน่นอนเด้อพี่น้อง แน่นอนบ่ ใกล้สิบกแล้ว ใกล้สิบกแล้ว น้ำไหลควายแล้วใกล้สิบกแล้ววะเนี่ยโอ้ยสวรรค์ตะถอยเสียนี่แล้ว พูดอะ ใกล้สิบกแล้วใกล้สิบกแล้ว ปลาแล่นรวยๆอยู่พูดอะพูดอะโอ้นั่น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 แล่นอยู่พูด ใกล้สิบกแล้วใกล้สิบกแล้วบ่ รอเด้อพี่น้องรอเบิ่งมันสิมีปลาหลายไปตัวใหญ่แต่ว่าปลาซิวนี่หลายครับบอลยามๆอยู่ปลาซิว ลงลงลงไปเลยลงไปเอาลงไปเอา เก็บปลาเด้อลงเอาปลาไปแล้วมันจะได้บ่ โอ้มันหลบตมเลิกนะ คันว่า ปลาซิวเด้อเอาปลาซิวเอาปลาซิว สอดมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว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 แม่หมดอ่ะเออ โอ้ยคัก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 เออ เออพูดอะไรแล้วพูดแล้วพูดอ่ะ เอ้าโอ้ย
เพียแล่น
โอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยโอ้ยเร็วโอ้ยไปไปไปลงไปไปตอนนั้นลงจับไปไปเด้อ
ลบโทษนะ
เอ้ยโอ้ยเอ้ย เออ ไปแล้วไปแล้วเออ แม่เอ้ยน้ำมันต้องเบิดซื่อดอกเออ คักคัก
เพียหลายตัวอยู่เพีย
โอ้อ่อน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  อ่อนเคียงนะอ่อนเคียงนะ มาติดปันมาติดปันมุน
เอามาเอาแล้ว
อ่อนเพียงอ่อนลงอ่อนลง เออ พุดเอาเป็นลงลงนะเอ้ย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  เออตัวติดตัวติด เออโอ้ เอา เอาเอาโอ้ โอ้ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วเอ้ยเอาท่านนะ เออ คักคักคักเอาอีก คือเหรอ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเอาเอาหลุดวิ่งเอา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 หลุดวิ่งไปแล้ว
ไปไหมเนี่ย ไปไหม
โอ้ได้เคยคู่แล้ว
เป็นน้ำหมู่บ้านนี่นั่น
อีกอีก เอา
โอ้ ตัวใหญ่แท้หาน
ตัวใหญ่ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว เออ คักคักคัก โอ้ มันเต้นออกแล้วทั้งเนี่ย มันเต้นออกน้ำอะ เต้นออกน้ำตัวนี้ โอ้ มา โอ้ย โอ้ย เต้นออกอีกแล้ว โอ้ แน่นอน แน่นอน เอามาใส่เลย เอามาใส่เลย เอามาใส่
อันนี้บ่เต้นหัวกว่า คือบ่ใส่นั่นวะ
เอามาใส่เลย เอามาใส่ เอาถุงแหล่มาใส่เนี่ย โอ้ แต่พร้อมงาม ผ้าเด้อเนี่ย พร้อมงาม เอ้า ไปเสียหมดละบาด มีเท่านี้ติ โอ้ พูด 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 พูด
เอามาคือเก่าอะ ของแม่นเวียดนามได้
พูด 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวช่วยมาแล้ว ตัวช่วยมาแล้ว
โอ้ย ผ่าแล้ว จบผ่าแล้ว
ปลาสองตัวก็กินได้หมดแล้ว
สามสี่โล
กินน้ำอยู่กันปลา ถ้าอื่นบ่กิน เอา มาแต่ไส มาแต่ไสเท่านั้นน่ะ มาแต่ไส เฮ้ย โอ้ มันอยู่ในนี่เนาะ มันมาส้นน้ำบกตลอดเลย โอ้ มันอยู่ในหั่นติ โอ้ ปลาซิวบ่ห่วงเอาเลยติ ปลาซิว
ลงไปหั่นล่ะ
ต้องรัดไปหั่นได้เลย เขาก่อนเดียว
ไปหั่นน่ะ ไฟสาม
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวดู นะ โอ้ พวกกัดหางดีตัวนี้ ก้อย เออ โอ้ มันเด้อ ปลายำ มันหลีอยู่ในหั่นล่ะ มันหลีอยู่ใต้ท่อเนาะ บ่ได้ มื้ออื่นเซาแล่นเลยไหม ไหลใกล้สิหมดแล้ว มาแล้ว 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 เอ้า โอ้ ถึงมีมันตั้งกูจักสิวะ เอ้ย โอ้ มันตั้งกูจักสิวะ เอาไป เอ้ย เขาปลาเขาแล้ว เขาปลาเขาแล้ว งานสูตรอยู่ ได้แล้ว เฮ็ดหยังกินเฮาเฮ็ดหยังกิน ผ้าเนาะโอ้ยใส่ประกอบติ
ใส่ โอ้ยแดก
เออโอ้ยครับ
ใส่ 20ไปยังกลับ
มาได้มีทางตะกินน้ำกันเด้อ ตะกินน้ำกันเด้อเพิ่นว่าใส่40ไปจักกักสุดยอดแม่นบ่ เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด จับปลาจับปลา มาหอยนะหอยปลาบ่ให้ให้แต่หอย ปลามีหน่อย ปลาหน่อยให้แต่หอย หมดแล้วบัด เมื่อแล้วลุลิดลุลิดแล้วเอ้ยสมมติหอย บัดหน้าบกแล้วหอยเชอรี่หลายคักเด้อพี่ พี่ต้องหอยเชอรี่เด้อพี่น้องนี่หอยเชอรี่ ต้องหอยเชอรี่ ถึงปะ ปลาอีเดือดปลาสลิดหน่อย เดี๋ยวเอาวิ่งตรงอยู่ทางน้ำออกนะพี่น้องเขาต้องไปดู เพราะน้ำขอดเขาก็ได้ปลามันลอยลงมา บนดาบสูบ เฮ้ย โอ้ เที่ยงแล้วบัดเอ้ยมิดอิ่มซิมเลยบัด
นั่นไหลพร้อมกัน
ให้ปลาไหลห่มเดี๋ยวพุ่นพุ่นแล้วที่พุ่นแล้วที่พุ่น แล้วที่พุ่น เอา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 นะเอา เอา บ่ได้บ่ถือ เอามันได้จ้ามันบืนหนีไปทางอื่นก่อนนี่บ่ได้ บ่ได้แล้ว ตัวได้ปลาดุกอ่ะเอา เอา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 ปลาดุกอ่ะ เสียแล้ว เอาเอาเอา
เขาห้อยตีน
เออดุก โอ้มันในหมดปลาดุกแล้วบัด นี่หยังหอย มันสิมาถอนบ่เดียวอยู่ติ
มาเบิดละ
โอ้
มีน้ำมันสิไปอยู่ไหน เฮ็ดไงตัวมันไปยำเขาซื่อ
ติให้มันลงมาก่อนติ
เออให้มันลงมาก่อน
เจ้ามาแต่ไส
มาแต่ฝังหัวอยู่เนี่ย
โอ้ฝังหัว
มาเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาหลายบ่
โอ้ยได้บักหลายแล้วเจ้าว่าเบิ่งเด้ตอนนั้นได้หลายเออบอกเจ้าเอาแต่หอยซะแล้วให้เจ้ามาถอนก่อนจะมาเอาก็
มีปลาเถอะหน้ากันเขิน
น่าอีกได้ตัวเรามีปลาได้เอา
มีน้ำมีปลามัน
เออมีน้ำมีปลาได้น้ำมีเขาแล้วเว้ย หมดแล้วหมดแล้ว แรงกำลังแรงลงมามันก็เขา ต้องหอยไป กำลังสิเข้าหู้ก็มีกำลังหาบันส้น หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อหมดแล้ว ได้ซ้ำนั่นละปลาก็ได้ ได้ผ้าสองผ้าอยู่ได้ต้มสองต้มเลยล่ะ เด้อพี่น้องเด้อแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ จงมีความสุขความเจริญทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ แน่นอนแน่นอนถอยเสีย